ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม ONE PUNCH MAN: The Strongest สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดู guild war ในรอบชิงชนะเลิศระหว่างกิลหงิดนะครับกับกิล IR สำหรับเส้นทางของกิลหงิดนะครับผมหลังจากผ่านกิลอินดีมาได้เนี่ยก็ต้องมาเจอกับกิลแมสนะครับแต่สุดท้ายก็สามารถผ่านกิลแมสมาได้นะ แล้วก็ต้องมาเจอกับกิล IR นะครับที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ 12 เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ารอบนี้เนี่ยกิลหงิดจะสามารถเป็นแชมป์ได้หรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องทำการเชียร์กิลหงิดไปก่อนเลยกัน เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กิลหงิดเนี่ยได้ใช้ในรอบชิงชนะเลิศกันนะครับก็สับแผนในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยกายหงิดนะครับผมที่เป็นแม่ทัพเนี่ยก็ได้ออกมากันบ้านแถวหน้าเองเลยนะครับรวมถึงรองแม่ทัพอย่างลุงเนี่ยก็ได้ช่วยมากันแถวหน้านะครับผมแต่เป็นการกันด้านบนนะ ส่วนผมก็กันด้านล่างนะครับซึ่งทีมของผมตอนนี้เนี่ยทีม 3 ก็ได้แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือแค่ทีม 1 กับทีม 2ส่วนทีมของกายหงิดเนี่ยทีม 1 ทีม 2 ก็ยังคงสบายดีนะครับแต่ว่าทีม 3 ได้แตกไปแล้ว ส่วนรองแม่ทัพลุงที่ได้การแถวบนเนี่ยทีม 1 กับทีม 3 ยังสบายดีส่วนทีม 2 เนี่ยแตกไปแล้วนะครับสำหรับแผนในรอบชิงวันนี้เนี่ยผมไม่ต้องบอกท่านผู้ชมก็น่าจะพอเดาออกนะครับกับการที่แม่ทัพกายหงิดแล้วก็รองแม่ทัพ 2 คนเนี่ยมาช่วยกันกันบ้านแถวหน้าก็หมายความว่ากิลหงิดต้องการที่จะชนะโดยที่บ้านนะครับผมของทีมเราไม่แตกสักหลังนะครับโดยการนำเอาคนที่มีค่าพลังเยอะที่สุดนะครับผมมากัน 3 แถวหน้านะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าแผนนี้เนี่ยมันจะได้ผลไปจนจบ guild war หรือเปล่าหลังจากดูแผนการบ้านเสร็จไปนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาทำการโจมตีกิลฝั่งตรงข้ามกันบ้างดีกว่านะครับแต่ว่าเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยกิลหงิดนะครับผมได้ทำการโจมตีกิลฝั่งตรงข้ามทุกบ้านเลยนะครับเดี๋ยวผมขอหาบ้านที่ว่างและสามารถโจมตีได้ก่อนเลยกัน รู้สึกว่าบ้านของไออาร์สตอเรียจะว่างอยู่นะครับพอแล้วก็เข้าไปโจมตีทีม 3 คนเลยละกัน เริ่มมาเนี่ยก็จะเป็นทีมผมได้เปิดก่อนนะครับถึง 4 ตัวนะครับไม่ใช่แค่ 4 นะถึง 6 ตัวเลยนะครับเรียกว่าเปิดก่อนทั้งทีมเลยนะ เริ่มมาก็จะให้หมาเฝ้าบ้านแมนทำการ ulti ใส่แถวหน้าไปก่อนเลยนะครับ damage 6,200,000แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ยังไม่มีใครตายสักตัว แล้วต่อไปเกโลเกโลก็เข้าไปทำการ ulti ต่อในทันทีนะครับ damage 1,900,000แล้วก็ทำการลด max HP ฝั่งตรงข้าม และเจนอสนะครับตัวละครที่แรงที่สุดของผมก็เข้าไปทำการ ulti damage อยู่ที่ 24 ล้าน และฝั่งตรงข้ามก็เสีย skill passive ไม่ย่อท้อไปคนละครั้งเป็นที่เรียบร้อย และยุงก็เข้าไปปาดเจ้าตัวละครเมียวสกาดนะครับเพื่อตัด skill passive ไม่ย่อท้ออีกรอบนึง โกเกสึผมใช้ตีธรรมดาใส่ยุงนะครับและฟินิกแมนก็เข้าไปทำการตีธรรมดาใส่ยุงเหมือนกัน แต่ว่ายุงก็ยังไม่ยอมเสีย passive ไม่ย่อท้อนะ และทีมเขาได้สวนมาบ้างนะครับยุงปาดใส่เจนอสผมมา 5 ล้าน และโบลอสก็เข้าไปเตะใส่ยุงผม 4 ล้าน ยุงผมก็ลงไปนอนนะครับโกเกสึเขาก็เข้ามาตีธรรมดาดวงก็มาตีธรรมดาต่อนะ เกโลก็ตีธรรมดานะครับส่งผลให้ยุงมาทำการไล่ตี และก็เข้า turn ที่2นะครับผมเริ่มมาก็จะเป็นหมาเฝ้าบ้านแมนผมได้เปิดก่อนเหมือนเดิมทำการ ulti ใส่แถวหน้าไป damage 6,400,000โบลอสก็ลงไปนอนนะครับเกโลเกโลก็จะทำการลดค่า max HP ต่อเหมือนเดิม และเจนอตก็เข้าไป ulti ใน turn ที่2นะครับรอบนี้เป้าหมาย 5 ตัวมาดูกันว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ damage อยู่ที่ 20 ล้านนะครับผมเจ้าตัวละครอย่างเมลสกัดก็ลงไปนอนเป็นที่เรียบร้อยโกเกสึเนี่ยผมก็ใช้ตีธรรมดาใส่เจ้าตัวละครยุงนะครับเพราะโกเกสึของผมตอนนี้เนี่ยเป็นสายแท้งเป็นที่เรียบร้อยนะและฟินิกแมนก็เข้าไปทำการ Phoenix ยุงไปครับยุงก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เท่ากับว่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็จะเหลือเพียงแค่แท้ง3ตัวละครเท่านั้นและก็เข้า turn ที่3นะครับผมรอบนี้เนี่ยหลอดเลือดด้านล่างของคอกิโลกิโลก็จะหายไปแล้วนะครับก็เท่ากับว่าทีมผมเนี่ยจะตีทีมฝั่งตรงข้ามตายได้ง่ายขึ้นกิโลกิโลก็เข้าไป ulti อีกรอบนะครับ และต่อไปจีนอตกันตีใส่3ตัวนะครับมาดูกันว่ารอบนี้ damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ damage อยู่ที่4,100,000และโกเกสึก็ลงไปนอนนะครับผมและต่อไปโกเกสึก็เข้าไปตีธรรมดาใส่เจ้ากิโลกิโลและฟินิกแมนก็เข้าไปปิดงานหน่อยนะครับ ฟินิกแมน ulti ไป damage 2,300,000แต่ว่าด้วงมันยังติดไม่ย่อท้ออยู่นะก็เลยยังปิดงานไม่ได้น่าจะปิดงานได้ใน turn ที่4เข้า turn ที่4เริ่มมาผมก็จะให้หมาเฝ้าบ้านแมนทำการ ulti ไปเหมือนเดิมนะครับ damage 1,500,000และกิโลกิโลก็ทำการตีธรรมดาส่งผลให้เจ้าตัวละครอย่างฟินิกแมนที่มีค่าพลังโจมตีสูงสุดทำการไล่ตีนะครับแต่ด้วงก็ยังไม่ตายนะวันจีนอตก็ปิดงานไปครับทำการ ulti ใส่ด้วงตัวเดียวไป damage อยู่ที่1,400,000และผมก็สามารถเอาชนะบ้านของ IR Story หลังที่3ไปได้แล้วก็มาตีบ้านที่มี passive ไม่ย่อท้อกันต่อนะครับผมก็จะทำการเลือกตีทีม1เขาแล้วกันเพราะทีม1เขาใช้คอซอมบี้แมนส่วนทีม2ใช้คอจักรพรรดิเด็กซึ่งผมมองว่าคอซอมบี้แมนน่าจะตีได้ยากกว่าคอจักรพรรดิเด็กเริ่มมาก็จะเป็นตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนเกโลเกโลแล้วก็จีนอสผมได้เปิดก่อน3ตัวนะครับหมาเฝ้าบ้านแมนทำการ ulti ไป damage อยู่ที่7,200,000และฝั่งตรงข้ามก็เสีย skill passive ไม่ย่อท้อแถวหน้าไปคนละครั้งแล้วต่อไปเกโลเกโลก็เข้าไปทำการ ulti เพื่อลดค่า max HP ต่อ และเรามาดูกันว่าเจ้าตัวละครจีนอนของผมเนี่ยจะ ulti damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ulti ใส่เจ้าตัวละครด้วงไป damage อยู่ที่ 30 ล้านเรียกว่าโคตรแรงเลยนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ยังไม่มีใครตายเลยสักตัวนะ และแทงท็อปมาสเตอร์ฝั่งตรงข้ามก็ไถมาใส่แถวล่างผม damage 1,900,000แต่ว่าทีมผมก็ยังไม่เจ็บไม่คันเพราะฉะนั้นผมก็ใช้เจ้าตัวละครอย่างยุงเนี่ยเข้าไปปาดแทงท็อปมาสเตอร์เลยละกันปาดไป7,400,000แต่ว่าแทงท็อปมาสเตอร์ก็ยังติด passive ไม่ย่อท้ออยู่ดีและการโลเขาก็ทำการ ulti สวนกลับมา damage ที่3,700,000แต่ว่าทีมผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังคงไม่เจ็บไม่คันและก็เข้า turn ที่2เรามาดูกันว่าใน turn ที่2ผมจะสามารถปิดทีมฝั่งตรงข้ามได้เลยไหมหมาเฝ้าบ้านแมนทำการ ulti ไปก่อนนะครับ3,500,000ยุงเข้าไปไล่ตีต่อแถวหน้าฝั่งตรงข้ามก็ลงไปนอนแล้วนะครับต่อไปกิโลกิโลก็ลดค่า max HP เหมือนเดิม และเพจของเรานะครับผมเจ้าตัวละครจีนอนเนี่ยก็ standby พร้อมที่จะ ulti แล้วนะครับแล้วก็เข้าไปทำการ ulti ใส่2ตัว damage อยู่ที่7ล้านนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามก็ยังคงติดไม่ย่อท้อกันอยู่ดียุงก็เข้าไปปาดเจ้าตัวละครอย่างโกเกสึเลยครับ รอบนี้ passive ไม่ย่อท้อหายไปแล้วนะ และกาโร่เขาก็ได้สวนมาครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่ทีมเขาจะแพ้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะกาโร่ก็น่าจะไม่เหลือ skill passive ไม่ย่อท้อแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมจบไปผมก็สามารถขับไล่ทีมหนึ่งเขาได้สำเร็จตอนนี้เราก็ทำลายบ้านที่มี skill passive ไม่ย่อท้อของฝั่งตรงข้ามไปจนเกือบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาทำลายบ้านที่กันแถวหน้าของเขาแล้วกันก็ต้องขอซื้อรอบทีมหลักเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับผมก็เข้าไปทำการตีทีมหลักของคุณ Stop You กันเลยแล้วกันนะครับเริ่มมาก็จะเป็นหมาเฝ้าบ้านแมนผมได้เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับทำการ ulti ใส่แถวหน้าฝั่งตรงข้ามไปหน้ามาอยู่ที่9ล้านและแถวหน้าฝั่งตรงข้ามก็หายไปเลยนะครับเพราะบ้านของ Stop You เนี่ยไม่มี passive ไม่ย่อท้อนะครับ เกโลเกโลก็เข้าไปทำการลดค่า Max HP และต่อไปจีนอสผมก็จะเข้าไปทำการ ulti ใส่3ตัวละคร damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอยู่ที่8,600,000แต่ว่ามีตัวละครตายแค่ตัวเดียวเพราะกาโลกับซูเปอร์ดาร์คชายเนี่ยมันติดไม่ย่อท้อยุงผมก็เข้าไปปาดเจ้าตัวละครกาโลต่อนะครับรอบนี้กาโลก็ตายไปเหมือนกันเหลือแค่เจ้าตัวละครอย่างซูเปอร์ดาร์คชายเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นสำหรับฝั่งตรงข้าม แต่ก็ยังถึกอยู่นะครับผมสามารถรอดไปได้ถึง turn ที่2นะเข้า turn ที่2หมาเฝ้าบ้านแมนทีมผมก็จะได้เปิดก่อนนะครับทำการ ulti ใส่ซูเปอร์ดาร์คชายไปและก็เรียบร้อยนะครับ damage 1,600,000ผมก็สามารถทำลายทีมของ Stop You ไปได้สำเร็จตอนนี้เราก็สามารถโจมตีศูนย์ใหญ่กิลฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะครับเพราะบ้านแถวหน้าที่เขามากันเนี่ยได้แตกไปแล้วตัดมาอีกรอบตอนนี้กิลหงิดก็ได้ทำการช่วยกันโจมตีตอนนี้จนบ้านฝั่งกิลไออาร์เนี่ยก็เหลือเพียงแค่หลังเดียวที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้เพราะผมก็จะขอทำลายบ้านหลังเดียวที่ยืนหยัดอยู่ได้และกันโดยการใช้ทีมหนึ่งของผมเนี่ยไปทำการโจมตีทีมหนึ่งฝั่งตรงข้ามเริ่มมาก็จะเป็นทีมผมได้เปิดก่อนถึง6ตัวแบบนี้ก็น่าจะสบายๆแล้วแหละครับเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านที่มี passive ไม่ย่อท้อนะครับผมมีโอกาสที่จะหายได้ตั้งแต่ใน turn แรกในเกโลเกโลผมการตีใส่3ตัวเพื่อลดค่า Max HP และต่อไปเจนนอตเอเดดังผมก็จะเข้าไปทำการ ulti ใส่เจ้าตัวละครโกเกสึนะครับ ulti ใส่3ตัวไป damage อยู่ที่15ล้านและก็เรียบร้อยนะครับจบเพียงแค่3ตัวละครที่ผมได้ออก skill เท่านั้นก็เหลือแค่2หลังนะครับเดี๋ยวเรารอให้สมาชิกกิลหงิดเนี่ยทำการโจมตี2หลังนี้ได้แล้วก็จะสามารถทำลายบ้านของ QIR ได้ครบทุกหลังแล้วนะครับขอตัดมาอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3:30เดี๋ยวเรามาทำการเช็คสภาพกันหน่อยเลยกันว่าแม่ทัพกายหงิดรองแม่ทัพลงแล้วก็ผมเนี่ยเหลือทีมไหนในการกันแถวหน้าบ้างเริ่มกันที่ผมแล้วกัน สำหรับทีมผมตอนนี้ก็เหลือเป็นแค่ทีมหลักทีมเดียวเท่านั้นส่วนประวัติการต่อสู้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเยอะมากๆมีคนมาตีผมแทบจะทุกชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับดูประวัติยาวเหยียดเลยนะต่อไปมาดูของแม่ทัพกายหงิดกันบ้างสำหรับแม่ทัพกายหงิดก็เหลือเพียงแค่ทีมหลักทีมเดียวเหมือนกันนะครับส่วนประวัติการต่อสู้ก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีใครกล้ามาตีเลยนะครับส่วนของรองแม่ทัพลุงเนี่ยก็เหลือเพียงแค่ทีมหลักทีมเดียวเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูประวัติกันว่ามีใครมาตีทีมลุงบ้างก็มาตีเยอะพอสมควรเลยนะครับผมแต่ก็น้อยกว่าผมนะที่มีคนมาตีแทบจะทุกชั่วโมงเลยก็ว่าได้เพราะถ้าลองเทียบกันแล้วนะครับทีม3แถวหน้าเนี่ยทีมผมมีโอกาสที่จะตีแตกได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับเพราะทั้งทีมลุงแล้วก็ทีมกายหงิดเนี่ยพลังมันโอเวอร์มากๆแต่ว่าทีมผมก็ยังคงไม่แตกอยู่ดีส่วนในเรื่องแต้มตอนนี้เรียกว่าแต้มค่อนข้างขาดมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมลองดูแต้มของฝั่งกิลหงิดนะจะมีอยู่ที่ 76,000 แต้มส่วนแต้มของฝั่งกิลไออาร์เนี่ยจะอยู่แค่ 1,900 แต้มเท่านั้นนะครับและเรื่องโรงงานเนี่ยกิลหงิดก็ทำการยึดเอาไว้ถึง 6 โรงงานเลยนะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยกิลหงิดน่าจะเป็นกิลที่มีโอกาสชนะสูงมากๆเลยนะครับก็ต้องพึ่งปาฏิหาริย์นะกิล IR ถึงจะกลับมาชนะได้แต่ผมคิดว่า war ครั้งนี้นะครับผมกิลหงิดน่าจะเป็นแชมป์แบบชัวร์ๆแล้วแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ชัวร์ก็คือกิลหงิดจะสามารถชนะได้โดยที่บ้านไม่แตกสักหลังได้หรือเปล่านะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันตอนที่กิล war ใกล้จบนะครับผมว่ากิล IR เนี่ยเขาจะมีลูกขึ้นในการมาเจาะ3แถวหน้าของฝั่งกิลหงิดได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวผมจะขอตัดมาอีกรอบหนึ่งตอนที่ guild war ใกล้จบแล้วกันเพราะตอนนี้รอบในการเทของผมเนี่ยก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2ทุ่ม40 นาทีก็เหลือเวลาเพียงแค่ 20 นาทีการแข่งขันศึกดวลเอ้ยไม่ใช่ศึกดวลดิ การแข่งขัน guild war เนี่ยก็จะจบลงแล้วนะครับ และแม่ทัพกายหงิดรองแม่ทัพลุงแล้วก็ผมเนี่ยก็ยังสามารถกันแถวหน้าได้อยู่ ก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยกิลหงิดก็น่าจะเป็นแชมป์ guild war ครั้งนี้ได้โดยที่ไม่มีบ้านแตกสักหลังนะครับ ก็น่าจะเป็นแชมป์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดและแต้มก็น่าจะขาดที่สุดนะ เพราะตอนนี้แต้มทางฝั่งกายหงิดเนี่ยก็อยู่ที่ 88,000 นะครับ ส่วนฝั่งกิล IR เนี่ยก็อยู่แค่ 2,700 เท่านั้น ไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทันแล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะตัดมาอีกรอบหนึ่งตอนที่กิลหงิดเป็นแชมป์เลยแล้วกันเราก็มาดูผลการต่อสู้กัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่ากิลกายหงิดจากเซิร์ฟเวอร์ 12 เป็นฝ่ายชนะ ด้วยคะแนน 89,000 ต่อ 2,700 และการทำลายฐานที่ตั้งนะครับฝั่งกายหงิดเนี่ยสามารถทำลายได้ 14 ส่วนฝั่งกิล IR ไม่สามารถทำลายได้สักฐานเลยนะครับ เรียกว่าไม่สามารถเจาะแถวหน้าของเราเข้านั่นเองเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยกายหงิดก็จะจัดปาร์ตี้ที่บ้านผมจะขอไปหลอกรับปาร์ตี้ที่กายหงิดจัดก่อนแล้วกัน คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ